เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก ด้วยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง <laughs> วันนี้เรามาฟังนิทานสนุกๆกับกุ๋งกิ๋งกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเคยลอยกระทงกันไหมคะ แล้วก็เคยเห็นกระทงสวยๆลอยอยู่ในน้ำตอนกลางคืนไหม วันนี้กุ๋งกิ๋งจะชวนไปสนุกกับการทำกระทงไหว้พระแม่คงคาค่ะ แล้วก็ไปลอยกระทงกันด้วย ว้าวว้าวว้าว จะสนุกแค่ไหน กระทงของกุ๋งกิ๋งจะหน้าตาเป็นยังไง ตามไปฟังนิทานตอน กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันลอยกระทงกันค่ะ
กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันลอยกระทง Happy Kids ชุด เทศกาลแสนสุข เรื่อง มณิสา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ภาพ นพดล กำจรไพศาล คำภาษาอังกฤษ ดอกเตอร์กาญจนา ชีวาสุขถาวร กุ๋งกิ๋งมาแล้วจ้า หิ้วตะกร้า ยิ้มละไม วันนี้แต่งชุดไทย แสนสดใส ภูมิใจจัง ครูเล่าเรื่องคืนเพ็ญ จันทร์สวยเด่น น้ำเต็มฝั่ง นางนพมาศชาววัง ทำกระทง ทรงดอกบัว ถวายพระร่วงเจ้า คำขานกล่าว แพร่ไปทั่ว ว่างามกว่าดอกบัวที่บานทั่วในธารา ครูชวนนั่งล้อมวง ทำกระทงกันดีกว่า ครูตัดหยวกกล้วยมาจัดดอกไม้ใส่ถาดรอง ดอกไม้ไว้ประดับ มือน้อยจับ พับใบตอง สองมือคอยประคอง ไม่ลืมธูปเทียนบูชา กุ๋งกิ๋งกลับถึงบ้านส่งยิ้มหวานให้ต้นกล้า แม่บอกรอพ่อมาแล้วเราค่อยพากันไป พ่อพาไปงานวัด เดินเลาะลัดได้ใกล้ๆ ผู้คนยิ้มสุขใจ คืนฟ้าใส ลมพัดเย็น ผืนน้ำงามวับวาว แสงเทียนพราวส่องให้เห็น เดือนสิบสองคืนวันเพ็ญ ลอยทุกข์เข็น ลอยโรคภัย ขอบคุณพระแม่คงคา ผู้รักษาธาราใส น้ำมีคุณยิ่งใหญ่ได้ดื่มใช้กันนานมา พ่อช่วยวางกระทงปล่อยลอยลงในธารา สายน้ำจะพัดพากระทงน้อยลอยล่องไป แสงพลุสว่างพราวดั่งแสงดาวสกาวใส แววเสียงเพลงไกลไกลแสนสุขใจวันลอยกระทง
เราลอยกระทงเพื่อขอบคุณแม่น้ำ ก็อย่าลืมช่วยกันรักษาแม่น้ำลำคลองให้สะอาดด้วยนะคะ ทิ้งขยะให้เป็นที่ ไม่ทำลายต้นไม้ และไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นด้วยนะ ถ้าเรารักธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะรักเราค่ะ <laughs> วันนี้นิทานของเราจบแล้วค่ะ กลับมาพบกับกุ๋งกิ๋งกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ทุกวันศุกร์แรกของเดือน และทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน ที่ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์อย่าลืมมากดไลค์และกดติดตามเพจกุ๋งกิ๋งด้วยนะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ